อะไรน้อง
อะไรเนี่ย มาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่อยากให้มาเอารถป่ะ
ฮะ
ไม่อยากให้มาเอารถ
ไหนล่ะคันไหน คันเนี้ย
เออเนี่ย
คันไหน
นี่
โอ
เยี่ยมจัด้ เยี่ยมจัดเยี่ยมเกิน
ส่วนของรุ่นอันนี้ไดโนนะ
หมอปะ
เปิดไดโน
เขาดีอ่ะ
เอาเลย
แข็งเนาะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราเดินทางมารับรถนะครับผมเป็นเวฟหัวถอกนะครับผมนี่แม่ยายจัดให้นะวันนี้ บอกว่ารถมึงเสร็จแล้วมึงไปเอาได้แล้วนะร้านช่างบอมนี่โคตรเท่เลยครับทุกคนโอ้โหแต่ละคันนี่แดงรังสิตของแท้เดี๋ยวคลิปต่อไปจะให้ดูนะครับผมว่าทิวจะขี่ได้หรือเปล่านะครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนี่ครับผมช่างบอมมาแล้วนะครับผมนี่อันนี้รถทิปนะครับผมนี่ทิปไปน้ำไม่อาบนะครับทุกคนโหโคตรเท่โคตรเอาอะครับผม
ตอนมานะครับมาแต่โครงมึงดูตอนกลับดิ
ไม่น่าเชื่อ
มาแต่โครงจริงเดี๋ยวผมขึ้นเยอะดูนะครับผมนี่เลย มาแต่โครงจริงดูตอนกลับ ไม่น่าเชื่อไง ไอ้คันที่ไม่ย้ายพ่นสีครับผมแล้วถอดมาแต่โครง อันนี้ไม่ย้ายจัดให้นะลูกแปดห้า ซัดนิ้ว แต่ก็ดูกลับบ้านไปไม่ย้ายจะว่าไง คอยดูครับผม
เนี่ยถ้าถ้าคลายล้ออย่างเงี้ยสตาร์ทง่ายถ้ามัน
แตกแตกตื่นเนี่ย
แค่นิ้วเดียวก็ติดแล้วน้อง
เงียบป่ะเสียงเงียบป่ะ
ๆเงียบมากเลย
เงียบป่ะ
เงียบ
เนี่ยถ้าไม่คลายก็ได้แต่มันก็จะติดมันก็จะติดแบบมันก็จะติดยืดหน่อยมันก็ลูกมันก็ลูกแปดห้า ถ้าไม่คลายก็
กูจะกล้าขี่ไหมเนี่ย
แต่ถ้าคลายมันก็จะติดง่ายเลย ถ้าแบบว่า คลายเงี้ยมันก็จะติดง่าย
นิ้วเดียวน้อง กูจะสบาย
ท่อเงียบไปปะ
เอาไปให้แม่ยายดูที่บ้านกันนะครับผมแม่ยายจะรู้สึกไงเดี๋ยวให้แม่ยายแม่ยายขี่ด้วยพี่บอมแม่ยายขี่ได้ปะพี่ว่า
ได้
ได้
โอ้โหใจจะวายเปล่า ฮะแม่ยายหัวใจจะวายเปล่า
ใช่พี่ หัวใจจะวาย
ไปครับผมเราเดินทางกลับบ้านกันนะครับทุกคนรอชมคลิปหน้านะครับผมโอ้โหไอทิวถึกใจมากเลยนะครับโคตรเทโคตรแนวเลยครับผมลายโคตรเอาอะครับผมเดี๋ยวจะให้ฝ้ายมันขับด้วยนะครับผมและฝ้ายมันจะขับได้ปะเนี่ยและไอทิวก็ยังไม่เคยขับนะครับผมรอติดตามชมนะครับผมว่าจะขับได้หรือเปล่ารับชมมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับผมดูรับชมอยู่จังหวัดอะไรครับผมคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมเห็นคลิปนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับผมคอมเมนต์มาหน่อยถามคำเดียวว่าพี่ทิวเหมาะไหมพี่ทิวเท่ไหมให้น้องๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม